ใช้ฟันฉลามเปิดเบียร์นักศึกษาร่าเริง วิดีโอที่มีชื่อว่า The Shark Shotgun ได้สร้างความโกรธาไปทั่วเน็ต หลังชายคนหนึ่งใช้ฟันฉลามเกยตื้นเปิดเบียร์ให้ตัวเอง กลุ่มนักศึกษาจากสมาคมเดียวกันได้ไปปาร์ตี้กันอย่างหนักที่แอตแลนติกรีสอร์ทใน BAHAMAS ระหว่างช่วงสปริงเบรก พวกเขาบังเอิญไปเห็นฉลามเกยตื้นเข้า ด้วยความนึกสนุกและนึกว่าเท่ พวกเขาก็เลยตัดสินใจใช้ฉลามเป็นเครื่องมือสำหรับเกมดื่มเบียร์แบบ shotgun ด้วยการใช้ฟันคมกริบของเจ้าฉลามที่น่าสงสาร เจาะรูกระป๋องเบียร์ก่อนจะสูบเบียร์ลงท้องอย่างเมามัน วิดีโอฉบับนี้ถูกอัปโหลดไปยัง IG ในชื่อ Total Frat Move Spring Break และมีผู้ชมแล้วกว่า 560,000 ครั้ง ผู้ชมส่วนใหญ่ต่างก็คอมเมนต์วิจารณ์การกระทำของพวกเขา ผู้ใช้รายหนึ่งกล่าวว่า นี่มันผิดอย่างแรง ฉลามควรจะได้รับเกียรติด้วยการไม่ต้องมาเป็นเครื่องมือเปิดเบียร์ให้กับพวกเด็กที่มี IQ เป็นเลขตัวเดียว อีกรายกล่าวว่าการกระทำของพวกเขาช่างน่ารังเกียจ เพราะฉลามเป็นสิ่งมีชีวิต การนำมันมาใช้แบบนี้เป็นเรื่องน่าขยะแขยง และพวกนักศึกษาก็น่าจะเข้าใจอะไรได้มากกว่านี้ นี่นับเป็นวิดีโอฉลามฉบับที่2 ก่อนหน้านี้กลุ่มนักศึกษาชายกลุ่มหนึ่งได้กระโดดลงไปแหย่ฉลามในแท้งก่อนจะรีบว่ายน้ำหนีตาย ฟังแล้วก็สงสัยเนาะว่าสมองเนี่ยทำด้วยอะไรจ๊ะพ่อคุณ